หลงมา มาลงมาลงมานี่มา เร็วเร็วเร็ว มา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 กินกุ้งเร็วเร็ว ไปไหนแล้วน่ะ มามา ลง เร็ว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  ลงเอ้ย มาเร็ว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  ไปไหนแล้ว ลงเอ้ยมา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  มานี่มาลูกมา มาเร็ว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  แกะคอยเร็วเร็ว แกะกุ้งให้หลง มาไปไป มามาลงมาขี่บนหลังคานี่ มามาลงมาเร็วเร็วเร็ว เออมาลงมา โอเค อันนี้เราได้กุ้ง นี่ครับ อันนี้โลร้อยห้าสิบนะหลงนะ แกะก่อนลูกแกะก่อน นี่ก่อนเดี๋ยวหางออกก่อน โอ้หิวหิวจะหลงหิว เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะให้แป๊บนึงแป๊บนึงลูก จะหลงหิวไงจะหลงหิว โอ้ มาให้อาหารก็หลงอีกเช่นเคยครับ หิวน้ำเต็มฝั่งหากินเองไม่ได้หรอก นะ เราเนี่ยก็ลูกมันแข็ง นัว เออ ให้อิ่ม สี่ตัวห้าตัวครับ มันจะตัดเล็บมาโอ้จะหลงหัว เออ ลงโต๊ะ ไปไหนเดินไปไหนน่ะ เอาไปให้ลูกเปล่าห่อไปให้ลูกวะน่ะ อมไปให้ลูกเปล่า นี่ก็หลง แข็ง น้องก็จะได้ย่อยง่ายๆหน่อยครับ มาลงมา มาคุมน้ำให้แล้วจะได้รีบๆเออ ก็หลง ให้อิ่มเด้อ แกะครับ เดี๋ยวน้องก็ย่อยง่ายๆหน่อย หาทางลอกออกครับครับนิ่มๆน้อง มาลงมา มา มาเร็วๆ อย่าลีลา มา จุ่มน้ำมาแล้วมา เอา มามามา มาเร็วๆอย่าลีลา มาอย่าไปทำอย่างอื่นอีกเอ้า เออ ขอยัง ชักจะอยู่แล้วชักจะอิ่มแล้ว สิบตัวแปดตัว หากินเองไม่ได้นะเว้ยมีแต่อยู่ตามตลาดนะเว้ยเดี๋ยวนี้ มึงกินกุ้งเดี๋ยวกูไปซื้อปลาทูกิน แกะให้มันลงนะครับ ช่วยกันน้องมันหิว ปกตินะครับนกกระยางเนี่ยมันเลี้ยงไม่ได้นะครับมันจะไม่เข้าใกล้คนเลย นะครับแต่ตัวนี้พิเศษ มันคงจะคิดว่า อยู่กับเราแล้วปลอดภัยนะครับ ไปแล้วนี่ แล้วก็มาอีกจากนี้ไปหาเย็นอีกแล้วหิวมาอีก ถ้าปกติถ้าน้องอิ่มนะครับถ้าอิ่มแล้วน้องจะบินไปฝั่งนี้นะครับบินยาวไปนู่น ครับหัวเกาะอยู่ เป็นว่า โอเคนะครับ โอเค ว่าให้น้องกินข้าว อิ่มนะครับรอบไปแปดตัวเก้าตัว นะครับ กุ้งซื้อมาโลนึง
ไปรับคนขึ้นมา
นะครับแบ่งไว้
จะมาหย่อนตูดนอน
ในวัน หน้ามั้งนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปนู่นครับ เจ้าหลง